จากการที่ป้าทุนดีสนใจกุหลาบนะคะ แล้วก็ซื้อมา 2-3 กระถาง ตั้งใจว่าจะมาหัด เลี้ยง โดยค้นคว้าจากกูรูกุหลาบ ถึงการปรุงดิน การให้ปุ๋ย ให้กำลังใจกุหลาบและคนเลี้ยงนะคะ ป้าก็รู้สึกชื่นใจ ว่า ป้ายังไม่เคยผิดหวังเลยยังไม่มีกุหลาบต้นไหนตายเลยนะคะ ป้าก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และสูตร 16 หรือสูตรเสมอนะคะ ป้าสังเกตว่ากุหลาบเขาก็ชื่นชอบ เขาก็ออกดอกให้ป้าดูแบบสะพรั่งทุกต้นเลยค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งตอนนี้ป้ากำลังลุ้นน่ะ เขาคือ เดี๋ยวนะ มอนนะคะ มอนสุโขทัย ป้าคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาทางราก พรุ่งนี้ดูอีกวันหนึ่งค่ะ ป้าให้เวลาเขามาเดือนเศษๆละ เขาไม่กระดีกระด้าเลยไม่แตกยอดอ่อนให้ป้าชื่นใจเลยนะคะ ส่วนต้นที่วันนั้นป้า บอกว่าตรวจภายในกุหลาบได้ผลค่ะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูว่า เขาแตกยอดอ่อนสีแดงให้ป้าได้ชื่นใจแล้วนะคะ ส่วนมิตรรักของป้า ก็คือเจ้าชัวเอมานูเอล ดอกไม่เคยขาดต้นเลยค่ะ ตอนนี้ มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็มี ยอดอ่อน เนี่ยค่ะกำลังจะเป็นดอกอีกแล้ว ป้ากำลังจะไปตามช่าง มาทำ รั้ว เรียกว่าไงมาทำราวให้เขาได้มาทำราวให้เขาได้ไต่ ข้างรั้วบ้านป้านะคะ ป้าเอาจริงแล้วค่ะ คิดว่ากุหลาบเนี่ยเป็นมิตรแท้ของป้าเลย มีความสุขจริงๆนะคะ เช้าขึ้นมาก็ดู ต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้น เหมือนลูกค่ะ แล้วต้นไหนมีปัญหานะ เช่นต้นนี้ ป้าว่าเขาไม่ชอบแดดนะคะ เขาคือ Golden Celebration น่ะ แดดตรงนี้คงแรงเกินไปสำหรับเขานะคะ เขามาอยู่กับป้าออกดอก2 ครั้งละ แต่ดอกไม่ใหญ่ แล้วก็เหมือนกับจำใจ ให้เจ้าของดูซะหน่อยนะคะ ให้ดูมา2 ครั้งละ แต่ดอกเล็ก ทั้งๆที่ป้าก็ให้ปุ๋ย เหมือนกับต้นอื่นๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาจากผู้รู้ว่า Golden Celebration เนี่ยเขาชอบอะไรนะคะ ส่วน ผู้ที่จงรักภักดีที่สุดเลยก็คือ Red Baccarat ค่ะ เนี่ยดูสิ ดอกตูมเยอะเลยค่ะ
อาหารจานหลัก
ดอกบานก็บานแบบเต็มใจเต็มใจนะคะ
เล่าไป
บานน้อย
ป้าทุนดี
บานแล้วก็ยัง ออมเนื้อที่ตรงกลางไว้ยังหุบอยู่อีก มีอีกหลายชั้นค่ะ เขาทำให้ป้าปลื้มจริงๆอ่ะเลดบาคาร่าเนี่ยนะคะ คิดว่าจะต้องเลี้ยงเขาอีกหลายกระถางเลยอ่ะ เพื่อ ดูแลเขาจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์จะต้องใช้เขาให้ได้ ในเทศกาลวาเลนไทน์นะ ป้าคนแก่น่ะก็พูดย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ มาดูต้นนี้ค่ะ เมื่อ 2-3 คลิปก่อนป้าบอกว่าตรวจภายในกุหลาบนะ เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยอ่ะ แต่วันนี้ป้ามาส่องเขานะคะ มาแล้วค่ะ แตกยอดแดงเลยอ่ะ ไม่ใช่แตกยอดเดียวนะ หลายยอดอ่ะ เนี่ยค่ะ ป้าก็จะพยายามให้กำลังใจเขานะ เดี๋ยวจะพรวนดิน แต่เราไม่หักโหมค่ะ กลัวว่าเขาจะ น็อกปุ๋ยนะคะ ต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ต้นนี้ น่าจะเป็นมอนนะคะ มอนอะไรสักมอนนึงน่ะ ป้าก็จำไม่ได้ละ ต้นนี้เพื่อนให้มา ป้าก็ย้ำเสมอว่าเพื่อนบอกว่าให้ใครไปอ่ะ ตายหมด กุหลาบตายนะ ไม่ใช่คนรับตายอ่ะ ป้าได้มา ป้าดูแลเขาจนแตกยอดอ่อน แตกดอก เยอะไปหมดเลย ออกมาหลายรอบแล้วค่ะ ถามเจ้าของว่าชื่ออะไร เขาตอบป้าไม่ได้อ่ะ มา อยู่ในดงคนแก่เป็นอย่างนี้เองนะคะ ส่วนเจ้าดอกนี้ นี่พยายามจะเอาใจป้าเหมือนกันดอกนิดเดียว แต่ก็ออกมาให้เห็นค่ะ ส่วนต้นนี้ เพื่อนคนเดิมนะคะ ให้กิ่งมา2ต้นให้ป้ามาเสี่ยงทายอ่ะ ป้าก็ปลูกขึ้น1ต้น ส่วนอีกต้นหนึ่งอ่ะเขาคงร้อนเกินไปก็ชิงตายไปซะก่อนนะคะ สังเกตกุหลาบช่อนี้นะ สีเหลืองเป็นพวงเลยค่ะ ใบเขาจะ มีสีต่างจากพันธุ์อื่นๆ คือเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ดอกเขาเยอะมากเลยอ่ะ ในหนึ่งช่อ เดี๋ยวป้าให้ดูนะ แต่ป้าคาดว่าเขาจะต้องเป็นกุหลาบเลื้อยอ่ะ เนี่ยค่ะ ในหนึ่งช่อ มีดอกตั้ง 7-8 ดอกนะ สวยจริงๆค่ะ คาดว่าอีก1สัปดาห์ก็จะบานให้ป้าเห็นละนะคะ โอ้ มันมีความสุขค่ะ เลี้ยงไป วันที่ไม่ได้ไปไหนอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหน เราก็ดูแลเขา ส่วนวันที่จะต้องไปไหนหลายหลายวันน่ะ ก็คงจะมอบภาระหน้าที่ให้กับลูกศิษย์มาดูแลกุหลาบให้ ครูแข็งแรงไม่ต้องดูแลครู แต่มาดูกุหลาบครูนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นนี้ค่ะ ไม่ทราบชื่อนะแต่สวยจริงๆอ่ะ แต่วันนี้เขาโรยละออกมาพร้อมกันเลยอ่ะกี่ดอก5 6 7ดอกค่ะ ต้นเล็กๆอ่ะออกที7ดอกนะคะถ้าเป็น คนก็ต้องเรียกว่าแม่ลูกดก เนี่ยค่ะป้าไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรอ่ะใครทราบวานบอกป้าด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามช่อง ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ มีเยอะจริงๆค่ะ มีทุกเรื่องแต่ตอนนี้โฟกัสมาที่กุหลาบก่อนนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ